แต่น้องก็ทำดีน้องทำดีนะครับ
เออครับช่วงช่วงที่น้องถอยกูดตอนที่โดนโดนศอกตอนนั้นเนี่ยเออไอกังวลหรือว่ามันหนักใจเลย
ไม่กังวลครับเพราะเขาโดนไม่เต็มโดนไม่เต็มเพราะผมรู้เขาตั้งใจบังอยู่แล้วผมให้เขาบังไว้ตลอดเวลาพร้อมที่จะ
อ่าอ่า อ๋อ
ฟันสวนกลับได้ตลอดให้เขาให้เขาพร้อมรบเลยแบบนี้
อ๋อ เออเอออันนี้ก็คือ
เพราะตั้งแก้มือมาไว้แล้วนะครับ
ครับครับผมโอ้โห วันนี้เอ่อวางเกม ระยะสั้นหรือยาววันเนี้ยปิดเกมเร็วไหม
อ๋อวันนี้วันนี้ ไม่ไม่ระยะสั้นระยะยาวครับแต่ให้คุมเกมแต่ชนะชนะชนะแน่แต่ว่า
อ๋อ อ๋อ
ถ้าก็แบบศอกแต่คิดว่าศอกเราไม่พลาดแน่เพราะกะปิดไว้อย่างดีแล้ว
ครับ แสดงแสดงว่าสองนี่ก็เตรียมมาเหมือนกัน
ใช่น้องก็นั่นแหละเพราะอัดฉีดเขาไว้ตลอดแหละซองนี่คือฟันละหนึ่งหมื่นแน่ได้ตังค์แน่ไม่เกี่ยวกับอัดฉีด
อืม โอ้โห วันนี้นี่ออดฉีดเท่าไหร่ครับวันนี้
นะครับ ออกก็ได้ก่อนต่อยสองหมื่นธรรมดานะครับนะครับ
สองหมื่นโอ้โห
ถ้าวันศอกน็อกก็สองหมื่นนะอีกหมื่นหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วก็ชนะน็อกก็มันจะได้ทุกไฟได้ทุกอย่างที่ตามกติกานะครับ
ครับ เอออ๋อที่ที่ค่ายมีกติกา
อะไรนะครับ
ที่ค่ายก็มีกติกาไว้ถ้าเกิดชนะน็อกนี่
ก็
เพิ่มไปอีก
เพิ่มอีกเพิ่มอีกคือทบต้นทบต้นทบต้นได้เลยตั้งกระสอบ
ทบ โอ้ทบต้นทบดอกเลยนะ
ใช่ใช่ครับ
โอ้โหนี่คือจ่าเจตนะฮะ
ครับครับ
ตัวจริงเสียงจริงเลยนะ
ครับผม
จ่าเจตเอ้าฝากเรื่องรถหน่อยนี่เป็นไงบ้างเห็นว่า
ก็เหมือนเดิมนะครับก็
ครับ
ออกรถฟรีนะครับ ทั่วประเทศนะครับแค่ทักมาครับไม่ต้องใช้ตังค์แน่ออกรถฟรีครับประหยัดดีใช่ใช่ประหยัดประหยัดนะครับประหยัดแล้วก็ราคารถต้องถูกกว่าเขาแน่นะครับเวลาซื้อขายก็โทรหาได้เลยนะครับ
ครับ ครับ ไม่ต้องใช้ตังค์เลยนะ ครับ เอาเธอเบอร์ไหน
ให้แพงกว่าที่อื่นแน่อ่า
เบอร์อะไรครับเบอร์อะไรครับเอาบอกเลย
ศูนย์แปดหก สาม ห้า ห้า เจ็ด แปด เก้า สาม
อีกครั้งหนึ่งครับพี่อีกครั้งหนึ่งครับ
ศูนย์แปดหก สาม ห้า ห้า เจ็ด แปด เก้า สาม นะครับ
เอาละครับผมเอ้า
อ่า
ยอดดนัยวันนี้
ครับ
โอ้โหลูกพี่อาชีพเลยเต็มเต็มเหนียวเลยนะวันนี้เป็นไงบ้างน้องช่วง
ดีใจมากครับ ก็รู้สึกดีใจมากครับ
เออเราเราคิด
แล้วเรียกว่าถ้าเกิดจังหวะนั้นที่เราถ้าไม่น็อกเขาเกมจะออกมาในรูปแบบไหนอะน้อง
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
ตอนตอนแรกเนี่ยศอก ที่โดนศอกตอนนั้นเป็นไงบ้างอะ โดนเต็มเต็มไม่โดนเต็มไม่หรือว่า
ก็ ไม่ไม่เต็มเท่าไหร่ครับ แต่มันมึนๆนิดหน่อยครับ
ไม่เต็มเลย อ๋อแต่แต่ช่วงที่เรา
แต่ก็ตั้งหลักได้ครับ ตั้งหลักได้
ช่วงที่เรายกยกกาดบังไอ้หน้าบังคางบังอะไรเราเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเรือนเราระวังอยู่แล้วใช่ไหมตอนที่ถอยกูดอะนะ
ใช่ครับระวัง ใช่ครับ
อ๋อ
ตอนที่โดนศอกแล้วแล้วเราถอยนี่เรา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 โดนจริงหรือว่ายังไงเราเราแกล้ง
ก็ก็มีโดนโดนครับนิดหน่อยครับ แต่ไม่เป็นไรมากครับ
อ๋อ
นึกว่าเป็นแผนของเราไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ครับ
อ๋อโดนนิดหน่อย
ครับผม แต่ก็ระวังตัวครับ
ครับจังหวะ
คิดไหมว่าเราจะจะจบเกมแบบไม่ครบยก
ก็ ยกสี่ว่าเขาหมดแล้วก็เลยเดินครับ
อ๋อรู้รู้เลยใช่ไหมยกสามไม่รู้เลยใช่ไหม
พี่เลี้ยงบอกว่าเขาหมดแล้ว ครับผม
อืมยกสี่จังหวะที่ปิดเกมเนี่ยตอนนั้นเนี่ย เรามั่นใจไหมเราเรามั่นใจว่าเราน็อกได้ไหม
มั่นใจครับ มั่นใจครับตอนนั้น
มั่นใจจังหวะจังหวะเข่าลอยขึ้นไปนะเสยขึ้นไปนะ
โดนเต็มๆครับ ล็อกคอตีคอตายครับ
อืมเอาละครับเอ๊ะไฟนี้
กี่กี่ไฟต์แล้วเนี่ยชนะมากี่ไฟต์แล้ว
สามไฟต์ติดครับ
สามไฟติดแล้วเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห วันนี้ก็ไม่ทำให้ลูกพี่ผิดหวังเลยนะ
ครับผม
เอาอยากขอบคุณใครบ้างอันอ่ะอ่ะ
ก็ ขอบคุณจ่าเจตแล้วก็
ครับ
กำลังใจจากเต็นท์จ่าเจตทุกคนครับ ก็ผมทำได้แล้วครับผมครับ
เออ ตอนนี้อยากอยากเจอใครมากที่สุดน้อง
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์เลยครับ
ในใจ แล้วแต่พิกัดเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยสิบเก้า
ร้อยสิบเก้าปอนด์ได้หมดเลยใช่ไหมถ้าสดถ้าถ้าสดชื่นเนาะ <laughs> อายุเท่าไหร่แล้วครับนี่
อายุสิบแปดปีครับ
จังหวัดไหนฮะ
หนองคายครับ
เอาฝากพี่น้องชาวหนองคายหน่อยละเอาบอกเล่าด้วยเอาเอาบอกได้ก็ได้บอกเลย
มินี่ชนะได้เลยครับเอาชัยชนะกลับไปฝากได้ครับ
อ่ะอะไรครับอ่ะโอเคนะอ่ะโอเคครับผม
ขอบคุณครับ
บรรยากาศอย่างนี้นะ
เราร่างกายเราเริ่มเริ่มเริ่มโรยแรงลง
น่าจะใช่ครับ เริ่มอืมก็หมดด้วยแล้วครับ
คิดว่าถ้าเกิดจังหวะนั้นเราไม่โดนเข่าเกมจะออกมาในรูปแบบไหนน้อง
ก็ สูสีครับ
สูสี
โดนจังหวะเขาจังหวะจะแทงเขาแทงสวนพอดีครับ
จังหวะเพราะว่าเกมก่อนหน้านั้นรู้รู้ตัวไหมว่ากลับมาได้เปรียบแล้วนะ
ก็กลับมาได้เปรียบเยอะครับ
อืมเราไปพลาดโดนเข่าจังหวะนั้น
ครับ
มันไม่ทันระวังตัวหรือว่าไงครับ
ใช่ครับจังหวะผมจะแทงเขาแทงก่อนพอดีครับ
อืมนี่เออ เสียเสียเสียดายไหม
เสียดายมากครับ
มีอาชีพเท่าไหร่ครับอาชีพ
เก้าหมื่นครับ
เก้าหมื่นโอ้โหวันนี้น่าเสียดายนะเก้าหมื่น
ใช่ครับ
ได้เป็นเพียงตัวเลข
ใช่ครับ
มีโอกาสอยากแก้มือล้างอายอีกครั้งไหมครับ
อยากแก้ครับแต่ขอร้อยยี่สิบเอ็ดร้อยยี่สิบสองร้อยยี่สิบทำไม่ไหวครับ
ทำไม ร้อยร้อยสิบเก้ามันใหญ่ไปหรือว่าวันนี้ชกร้อยอะไร
ร้อยยี่สิบครับ
ร้อยสิบมันมันเล็กไปหรือว่าไง
ใช่ครับลดเยอะเกินไปครับ
ลดเยอะเกินมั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 นตึงไปสำหรับเราแล้ว
ใช่ครับ
ถ้ามีโอกาสก็ร้อยยี่สิบสอง
ใช่ครับร้อยยี่สิบสองได้ครับ อยากแก้มือขอร้อยยี่สิบสอง
นี่ก็น่าจะมันนอนไม่หลับเลย
ร้อยยี่สิบเอ็ดก็ได้ครับร้อยยี่สิบเอ็ดร้อยยี่สิบสอง
ร้อยเป็นยี่สิบสอง
ครับ
ได้หมดถ้ามีโอกาสขอแก้มือ
ได้ครับ ได้ครับ
ก็วันนี้น่าจะนอนไม่หลับแหละ
<laughs> ใช่ครับ
เก้าหมื่นหายไปในก้อนเมฆ
ใช่ครับ
เสือพยัคฆ์ถามนิดนึงดิไอ้จังหวะที่เราไปศอกตอนแรกตอนนั้นตอนนั้นเราเราคิดว่าเราจะปิดเกมเร็วใช่ไหม
ชิดครับชิดว่าน่าจะปียกสามครับ
เออ จังหวะนั้นนี่โดนเต็มเต็มเลยไหมตอนที่เราฟันศอกเข้าไปอ่ะ
เต็มครับ
อ๋อที่เราลุกไล่เข้าไปนะ
ใช่ครับ
อืมเอ๊ะช่วงมันจะมีช่วงปลายยกที่จังหวะเราโดนเราโดนเราโดนศอกหรือโดนหมัด
ก็โดนเขาเหมือนกันครับ น่าจะโดนสองครับ
โดนศอกใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนนั้นนี่โดนเต็มเต็มเลยไหม
เต็มครับ
เต็มเลยนะ
ใช่ครับ
หมดไหมวันนี้
หมดครับ
หมดใช่ไหมยอมรับไปใช่ไหมมันหมดเพราะอะไรเพราะน้ำหนักหรือเพราะอะไรนะ
ยอมรับครับ น่าน้ำหนักก็ก็ใช่ครับน้ำหนักผมไม่ได้ทำ
อ๋อ
ร้อยยี่สิบไม่ไม่ไม่ได้ทำประมาณสี่สี่ห้าปีแล้ว
เงอ
ใช่ครับ
เออเออเอออ๋อเอาเอาเอา
ปกติต่อยร้อยยี่สิบสองร้อยยี่สิบสาม
อ๋อเอ้าฝากฝากฝากแฟนมวยหน่อยน้องอ้าวไม่เป็นไร
ก็ ฝากแฟนมวยทุกท่านนะครับวันนี้ที่ทำให้ผิดหวังครับ ไฟหน้าแก้มือใหม่ครับขอบคุณครับ
อ่า
ครับผมเป็นกำลังใจสู้ต่อไปครับน้องครับผมครับ
เอาละฮะสู้ต่อไปเนาะ
ขอบคุณครับ
อ่านี่นี่นี่นะฮะ